วิชาสุขศึกษา ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 รหัสวิชา พ23103 หน่วยการเรียนรู้ที่ 2 เรื่อง ความรุนแรงกับการแก้ปัญหา โดยคุณครูพิมพ์วรรณสุดสวาท สาระที่ 5 ความปลอดภัยในชีวิต มาตรฐานพ 5.1 ป้องกันและหลีกเลี่ยงปัจจัยเสี่ยง พฤติกรรมเสี่ยงต่อสุขภาพ อุบัติเหตุ การใช้ยา สารเสพติด และความรุนแรง ตัวชี้วัด หลีกเลี่ยงการใช้ความรุนแรง และชักชวนเพื่อนให้หลีกเลี่ยงการใช้ความรุนแรงในการแก้ปัญหา ผังสาระการเรียนรู้ ในหน่วยที่ 2 เราจะเรียนเรื่องความรุนแรงกับการแก้ปัญหา โดยมีหัวข้อหลักดังนี้ ความหมายของความรุนแรง สาเหตุที่ทำให้เกิดความรุนแรง ปัญหาและผลกระทบจากการใช้ความรุนแรง วิธีหลีกเลี่ยงการใช้ความรุนแรง สาระสำคัญ ความรุนแรงเป็นพฤติกรรมก้าวร้าวที่เกิดเพิ่มขึ้นเรื่อยๆในสังคมไทย เป็นการกระทำเพื่อสนองอารมณ์และความต้องการ หรือกระทำเพื่อแก้ปัญหาของตนเอง ก่อให้เกิดการบาดเจ็บ การพิการ และการตายก่อนวัยอันควรได้ สื่อมีอิทธิพลต่อพฤติกรรมความรุนแรงของวัยรุ่น ส่งผลกระทบมากมายตามมาและอาจนำไปสู่อาชญากรรม ดังนั้นควรหลีกเลี่ยงการใช้ความรุนแรง ความรุนแรงเป็นพฤติกรรมก้าวร้าวที่เกิดเพิ่มขึ้นเรื่อยๆในสังคมไทย เป็นการกระทำเพื่อสนองอารมณ์และความต้องการ หรือกระทำเพื่อแก้ปัญหาของตนเองในลักษณะที่ผิดศีลธรรม กระทำโดยอำนาจ หรือใช้กำลัง นอกจากนี้การกระทำที่ใช้ความรุนแรงเพิ่มขึ้น สะท้อนให้เห็นภาวะทางอารมณ์ของคนในสังคมที่มีความอดทน อดกลั้นน้อยลง หรือมีความเครียดเพิ่มขึ้น ทำให้ขาดการยับยั้งชั่งใจ และพบว่าผู้หญิงโดยมากตกเป็นเหยื่อของความรุนแรง รวมถึงเด็กและผู้สูงอายุก็ได้รับผลกระทบจากการใช้ความรุนแรงเช่นกัน ความรุนแรงมีหลายรูปแบบ ได้แก่ ความรุนแรงต่อร่างกาย เป็นการกระทำความรุนแรงที่ใช้อวัยวะของร่างกาย หรืออุปกรณ์ในการกระทำจนทำให้เกิดการบอบช้ำ บาดเจ็บต่อร่างกาย เช่น ชกต่อย ทุบตี ผลักดัน หยิก กัด เตะ รัด และอาจถึงขั้นเสียชีวิตจากการใช้อุปกรณ์ช่วย ซึ่งระดับความรุนแรงจะแตกต่างกันออกไป นอกจากนี้ยังมีการใช้ความรุนแรงทางเพศในลักษณะการข่มขืน บังคับให้ร่วมหลับนอน ลวนลามทางเพศ และบังคับให้มีเพศสัมพันธ์ การอวดอวัยวะเพศ การจับ สัมผัส ลูบคลำ หรือให้เด็กจับอวัยวะเพศของตน ความรุนแรงต่อจิตใจ คือการกระทำในลักษณะทอดทิ้ง เพิกเฉย ไม่ดูแล ไม่ใส่ใจ ไม่ให้เกียรติ การทำร้ายจิตใจ มีผลทำให้ผู้ถูกกระทำได้รับความเสียใจ เครียด เสียสิทธิและเสรีภาพ เช่น การก้าวร้าวทางวาจา การรบกวนรังควาน การปล่อยปละทอดทิ้ง การปฏิเสธสิทธิที่พึงมีพึงได้ เป็นต้น สาเหตุที่ทำให้เกิดความรุนแรง 1. ตัวบุคคล การแสดงพฤติกรรมใช้ความรุนแรงที่มีสาเหตุจากประสบการณ์หรือปัจจัยที่บุคคลนั้นได้รับ เช่น เคยถูกกระทำความรุนแรง ติดสารเสพติด ถูกเลี้ยงดูให้มีภาวะควบคุมอารมณ์ต่ำ ขาดความภาคภูมิใจในตนเอง เมาสุรา เคยใช้ความรุนแรงเป็นประจำ เป็นต้น 2. ครอบครัว มักมีสาเหตุมาจากความยากจน ครอบครัวแตกแยก ไม่มีความผูกพันในครอบครัว ทัศนคติไม่ตรงกัน หวาดระแวง ไม่เข้าใจกัน หึงหวง มีทัศนคติที่ผิดต่อการใช้ความรุนแรง 3. ชุมชน เกิดจากสภาพแวดล้อมใกล้เคียง เช่น อาศัยในชุมชนแออัด ผู้อาศัยอยู่ในชุมชนส่วนใหญ่มีฐานะยากจน เป็นแหล่งมั่วสุมของยาเสพติด มีอัตราการว่างงานสูง มีผู้นิยมใช้ความรุนแรง 4. สังคม เป็นผลกระทบที่เกิดจากสังคมทั่วไป เช่น เกิดการแพร่กระจายของยาเสพติด การเผยแพร่ข่าวสาร หรือรายการของสื่อ การค้าอาวุธ ปัญหาเศรษฐกิจ การไม่ยอมรับทางสังคมเป็นต้น ปัญหาและผลกระทบจากการใช้ความรุนแรง ปัญหาความรุนแรง ความรุนแรงมีสาเหตุจากสิ่งต่อไปนี้ ทัศนคติของสังคมมองว่าการใช้ความรุนแรงเป็นเรื่องส่วนตัว ผู้ถูกกระทำความรุนแรงโดยเฉพาะผู้หญิงที่ถูกสามีใช้ความรุนแรงไม่ทราบว่าเป็นความผิดทางอาญา เป็นอาชญากรรม สามารถดำเนินคดีตามกฎหมายได้ สังคมมองว่าการใช้ความรุนแรงเป็นเรื่องปกติ ผู้ถูกกระทำไม่ทราบว่าตนเองมีสิทธิ์ที่จะได้รับความคุ้มครองโดยรัฐ มีการปกปิดการใช้ความรุนแรง ผู้ถูกกระทำความรุนแรงไม่กล้าเปิดเผยข้อมูล เพราะกลัวถูกทำร้ายมากกว่าเดิม เพื่อเป็นการแก้ปัญหาความรุนแรงอย่างจริงจัง จึงจำเป็นที่สังคมต้องหันมาให้ความสำคัญ โดยการสร้างความตระหนักถึงการใช้ความรุนแรงว่า ความรุนแรงเป็นปัญหาสังคมที่มีผลกระทบ และสร้างความสูญเสียต่อมนุษย์อย่างมาก ผลกระทบจากการใช้ความรุนแรง ผลกระทบต่อบุคคล ได้แก่ 1. ปัญหาสุขภาพจิต ผู้ที่เคยถูกกระทำส่วนใหญ่จะเกิดความเครียดจนทำให้เสียสุขภาพจิต มีลักษณะซึมเศร้า อาจเกิดกับเด็ก อาจทำให้เด็กเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ก้าวร้าว ใช้ความรุนแรงแก้ปัญหา หรืออาจกลายเป็นผู้พิการ 2. ปลูกฝังพฤติกรรมชอบใช้ความรุนแรงกับผู้ที่เคยถูกกระทำความรุนแรง 3. เด็กที่ถูกล่วงละเมิดทางเพศ อาจมีอาการหวาดระแวง วิตกกังวล ตื่นกลัว ซึมเศร้า และนำไปสู่การฆ่าตัวตายได้ 4. เกิดปัญหาการตั้งครรภ์โดยไม่พึงประสงค์ นำไปสู่การทำแท้ง ซึ่งส่งผลให้กระทบต่อทั้งร่างกายและจิตใจของผู้ถูกกระทำ ผลกระทบต่อครอบครัว ได้แก่ 1. สมาชิกในครอบครัวไม่มีความสุข เพราะความสัมพันธ์ระหว่างสมาชิกในครอบครัวถูกทำลาย ขาดความรักความเข้าใจในครอบครัว กลายเป็นครอบครัวแตกแยก 2. มีการหย่าร้างมากขึ้น ลูกขาดความรัก ความอบอุ่น ขาดคนดูแล กลายเป็นเด็กมีปัญหา มีพฤติกรรมก้าวร้าว และอาจติดยาเสพติด ผลกระทบต่อชุมชนและสังคม ได้แก่ 1. สังคมไทยกลายเป็นสังคมที่ไม่ปลอดภัย โดยเฉพาะกับเด็กและสตรี 2. การทะเลาะตบตี โต้เถียง ทำร้ายกันในครอบครัว ทำให้เพื่อนบ้านเกิดความรำคาญ 3. ครอบครัวบางครอบครัวเป็นหน่วยผลิตทางเศรษฐกิจโดยตรง ดังนั้นเมื่อเกิดความรุนแรงขึ้น จึงส่งผลกระทบต่อระบบเศรษฐกิจ สังคม การเมือง และสิ่งแวดล้อม 4. ปัญหาสังคมจะเพิ่มมากขึ้น 5. ปัญหาความรุนแรงต่อผู้หญิงเป็นอุปสรรคในการพัฒนาศักยภาพของสตรี วิธีหลีกเลี่ยงจากการใช้ความรุนแรง ปัญหาความรุนแรงที่เคยถูกมองข้าม ปัจจุบันสังคมเริ่มให้ความสำคัญกับปัญหาความรุนแรงที่เกิดเพิ่มมากขึ้น หากยังคงปล่อยให้เกิดขึ้น จะมีผลกระทบต่อสังคม และสร้างปัญหาอื่นเพิ่มตามมา ดังนั้น การปล่อยให้เกิดปัญหาแล้วแก้ไขภายหลัง ย่อมไม่สามารถแก้ปัญหาสังคมได้ เพราะความรุนแรงเป็นการสร้างปัญหาทางจิตใจที่เรื้อรัง แก้ไขยาก ต้องใช้เวลา ดังนั้น วิธีที่ดีที่สุด คือการป้องกันและหลีกเลี่ยงไม่ให้เกิดปัญหา หรือป้องกันไม่ให้ปัญหาเกิดมากขึ้น ซึ่งสามารถทำได้ดังนี้ 1. สร้างจิตสำนึก การใส่ใจ เอื้ออาทร ช่วยเหลือ เข้าไปหยุดและยับยั้ง หรือแจ้งตำรวจ เมื่อรับทราบปัญหาที่เกิดขึ้น ไม่ปล่อยปละละเลย โดยคิดว่าเป็นเรื่องส่วนตัว 2. สร้างกลไกหรือระบบควบคุม เช่น มีกฎหมายและบทลงโทษผู้กระทำความรุนแรง สังคมช่วยกันต่อต้าน และไม่ยอมรับความรุนแรง 3. ให้ความรู้กับครอบครัว ในการเลี้ยงดูลูกทุกคนทั้งหญิงและชาย ทั้งพี่หรือน้อง ให้ปฏิบัติเลี้ยงดูด้วยความเสมอภาค และปราศจากความรุนแรง สอนให้ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน รักกัน เคารพในสิทธิซึ่งกันและกัน ไม่เอาเปรียบ รู้จักเสียสละ และรู้จักระงับอารมณ์ ไม่ให้ลูกรู้สึกว่าพ่อแม่รักลูกไม่เท่ากัน 4. ดำรงชีวิตแบบเรียบง่าย ไม่นอกใจ รับผิดชอบหน้าที่ของตนเอง รักใคร่ปรองดองกัน ไม่ฟุ้งเฟ้อ ขยัน ปฏิบัติตนอยู่ในศีลธรรม ไม่เกี่ยวข้องกับอบายมุข 5. จัดให้มีบริการทางสังคม เช่น ให้คำปรึกษาปัญหาชีวิตสมรส ปัญหาครอบครัว แนะนำการใช้ชีวิตคู่ มีบริการโทรฟรีเพื่อแจ้งเหตุ 24 ชั่วโมง มีพาหนะรับส่งที่สามารถใช้ได้ตลอดเวลา 6. จัดให้มีการเฝ้าระวังปัญหาที่เกิดขึ้นในชุมชน โดยมีเครือข่ายสนับสนุนจากผู้นำชุมชน องค์กรชุมชน ตำรวจ นักสังคมสงเคราะห์ การบริการทางการแพทย์ 7. มีการกำหนดเป้าหมายและแนวทางดำเนินชีวิต ตลอดจนกติกาต่างๆ ภายในครอบครัว โดยสมาชิกทุกคนมีส่วนร่วม 8. ครอบครัวมีความยืดหยุ่น ยอมรับการเปลี่ยนแปลง และพัฒนาการต่างๆ ที่เกิดขึ้นกับสมาชิกในครอบครัวอย่างปกติ 9. ทุกคนควรมีส่วนร่วมในการแก้ปัญหาครอบครัว ตามสถานภาพที่ควรจะเป็น รวมทั้งการแก้ไขปัญหาที่รุนแรงที่อาจเกิดขึ้น 10. พ่อแม่ผู้ปกครองให้การอบรมเลี้ยงดูลูกๆ ไปในแนวทางที่ถูกต้อง โดยการให้การเอาใจใส่ดูแลอย่างใกล้ชิด 11. พ่อแม่ผู้ปกครองต้องเป็นตัวอย่างที่ดีในการแก้ไขปัญหาโดยไม่ใช้ความรุนแรง 12. พ่อแม่ผู้ปกครองต้องไม่ใช้ความรุนแรงกับลูกๆ การลงโทษเมื่อลูกกระทำผิด ต้องทำอย่างมีเหตุผล วิธีการหลีกเลี่ยงการใช้ความรุนแรงของวัยรุ่นมีดังนี้ 1. เรียนรู้และฝึกฝนตนเองให้ใจเย็น มีเหตุผล หมั่นฝึกสมาธิ 2. ยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น อย่ายึดตนเองเป็นใหญ่ 3. ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ เข้าร่วมกิจกรรมที่สร้างสรรค์ 4. มีน้ำใจให้ความช่วยเหลือผู้อื่นเท่าที่จะสามารถทำได้ 5. ไม่ตัดสินปัญหาโดยการใช้กำลังและหลีกเลี่ยงเมื่อถูกผู้อื่นใช้กำลัง 6. ไม่หมกมุ่นอยู่กับการเล่นเกมทางอินเทอร์เน็ตมากเกินไป โดยเฉพาะการสนทนาทางอินเทอร์เน็ต ซึ่งจะนำไปสู่การถูกหลอกลวงไปทำรุนแรงทางเพศได้ง่าย 7. หากวัยรุ่นมีปัญหาที่อาจนำไปสู่ความรุนแรง ควรปรึกษาครูหรือผู้ปกครองให้ช่วยหาทางแก้ไขปัญหา